Good morning ทุกคน โอ้โห วันนี้หิมะตกค่ะ หิมะตกอีกแล้ว ลีเพิ่งตื่นค่ะ วันนี้หยุดเดี๋ยวจะพาน้องหมาออกไปเดินเล่นแล้วก็เดี๋ยวลีจะเข้าเมืองไปซื้อกับข้าว แล้วก็บ่ายๆไปรับแฟนด้วย แฟนลีไปทำงานต่างจังหวัดเนาะ ไปไปเที่ยวกันลูก ไปอึไปฉี่ ไป ก็พูด มืดเลยค่ะทุกคน โอ้โห ทุกคนหน้าหนาวนะ กว่าจะออกไปได้ คือต้องแบบ แพ็คตัวเองอย่างดีค่ะ หลายชั้นหลายรอบ รองเท้าก็เพราะว่าวันนี้หิมะตกค่ะลีต้องใส่รองเท้ากันหิมะ เห็นลีใส่กางเกงยีนอย่างนี้นะคะ ทุกคนลีจะต้องใส่แบบเขาเรียกอะไรล่ะ อุ่นข้างในนะคะ เป็นหนังแกะ เขาเรียกหนัง เขาเรียกขนแกะใช่ไหมเออขนแกะ เพราะที่เนี่ยเขาจะใส่กันแบบนี้นะคะ เพราะว่ามันจะกันหนาวได้ดี พร้อมค่ะทุกคนน้องหมา น้องหมาใจร้อน มาลูกมาโอ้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  อะไรล่ะ ไปทุกคน เดี๋ยวลีจะพาเพื่อนๆไป เล่นหิมะ ไปเดินลุยหิมะกันค่ะทุกคน ทุกคนเห็นไหมหิมะลง รู้สึกเย็นสบายมากเลยทุกคนเวลาหิมะมันลงที่หน้า เวลาหิมะมันมาโดนหน้า รู้สึกแบบเย็นสบายมากเลยสดชื่น หนาวค่ะ แต่ว่าสดชื่น ทุกคนลีเดินมาได้ครึ่งทางแล้ว หัวขาวเลย หัวขาวหัวงอกค่ะ รังแค รังแคเต็มหัวเลยค่ะทุกคน อ่ะเดี๋ยวให้ดูบรรยากาศ ที่เลิน ทุกคนชีวิตที่นอร์เวย์นะคะ ชีวิต แบบธรรมดามากนะคะ อยู่ที่นอร์เวย์เนี่ย แรกๆนะลีมาอยู่นอร์เวย์ใหม่ๆเนี่ย ลีก็จะกลัวค่ะ กลัวหิมะ กลัวความหนาว แล้วก็คิดว่าจะออกนอกบ้านได้ยังไง จะอยู่ได้ยังไงเนาะแต่พอมาเจอแล้วอ่ะ มันแบบ ต่างกับที่เราคิดเลยค่ะทุกคน ดูนะ นี่ค่ะทุกคน เห็นไหม ตอนเด็กๆอะลีเคยดูหนังการ์ตูนนะของวอลต์ดิสนีย์อะพวกโดนัลด์ดักพวก <coughs> เขาเรียกอะไรอะ มิกกี้เมาส์ค่ะทุกคนแล้วก็มันจะเป็นหนังการ์ตูนแล้วก็จะมีหิมะลงอะเราฝันนะเคยเป็นไหมทุกคนฝันตอนเด็กๆอะอยากเห็นหิมะค่ะ แล้วตอนเนี้ยได้มาเห็นแล้วได้มาเห็นด้วยตัวเองได้มาสัมผัสได้มาจับค่ะ มันก็เนาะความฝันของเราเด็กๆคือฝันนะคะแม่ก็เคยบอกว่ามึงฝันลมๆแล้งๆเนาะ นั่งดูการ์ตูนเสาร์อาทิตย์เนาะใครที่มีตอนนั้นยังเป็นการ์ตูนลีตอนเด็กๆอ่ะ ตอนนั้นยังใช้ทีวีขาวดำค่ะ ใช้ ทีวีขาวดำอยู่ก็ ดูหนังการ์ตูนค่ะจำได้ดูหนังการ์ตูนที่มีหิมะแล้วก็ เนาะชีวิตมันมีความสุขค่ะตอนนั้นก็มาพูดกันมาคุยกันกับทุกคนคุยกันกลางหิมะบัดนี้ไม่กินหรอก มานั่งคุยกันมายืนคุยกันกลางหิมะค่ะทุกคนบรรยากาศอากาศตอนนี้ประมาณ1องศาค่ะ1องศาก็คือไม่หนาวนะ ไม่ใช่สิมันหนาวแต่ว่ามันก็ทนได้เพราะว่าเสื้อหนาวที่เนี่ย เขาค่อนข้างที่จะสร้างแบบผลิตแบบที่มันกันหิมะได้เนาะกันลมกันหนาวได้ดีเนาะก็ความฝันค่ะเด็กๆ สนุกใหญ่เลยค่ะทุกคน สนุกทั้งหมาทั้งคนเลยค่ะทุกคน เดี๋ยวลีจะเข้าบ้านแล้วเพราะว่าหิวข้าวค่ะตอนนี้3 โมงกว่ากับ4 โมงเช้าแล้ว โอ้เมื่อกี้ลีออกไปเดินค่ะ แบบสดชื่นค่ะสดชื่นมากใครที่อยู่ทางยุโรปนอร์เวย์เนาะเวลาเราออกไปเล่นบางคนอาจจะชอบนะชอบหิมะบางคนก็อาจจะไม่ชอบความหนาวแต่ว่าความหนาวมันก็มาพร้อมกับความสดชื่นค่ะ ก็เข้าบ้านแล้วก็จะได้กาแฟร้อนๆกาแฟอุ่นๆก็จะยิ่งชื่นใจ แฟนลีนะแฟนลีเขาไปช่วงนี้แฟนลีทำงานต่างจังหวัดบ่อยมาก ก็ไปประชุมนะคะไปประชุมทางภาคเหนือก็เดือนนี้ไป2 ครั้ง3 ครั้งไปก็2-3 วันนะ3-4 วันค่ะวันนี้แฟนลีกลับแล้วก็เดี๋ยว ก็โทรมาลีไปรับที่สถานีรถไฟเนาะขับรถไปประมาณ2 นาที 2-3 นาทีสงสารค่ะเขาเดินได้แต่ว่าเดินแล้วแบบหิมะมันลงเนาะต้องลากกระเป๋าด้วยลำบากก็เดี๋ยวลีไปรับค่ะ ก็ มานั่งคุยกับทุกคนมานั่งทักทาย กว่าจะเข้าเรื่องได้ก็ล่อมาครึ่งคลิปแล้วค่ะครึ่งวิดีโอแล้วโอ้โหสวยมากลีก็นั่งดูหิมะไปก็บรรยายความงามไปในใจนะคะบรรยายความงามให้เพื่อนๆที่เมืองไทยเนาะ <laughs> ก็ค่ะก็ แยกกับสามีอยู่อายุจะ50แล้วแยกห้องนอนกับสามีอยู่ดีหรือไม่ดีคะแยกหรือเปล่าใครแยกบ้าง กรณีที่แยกกับสามีแยกห้องนอนนะคะแยกห้องนอนค่ะ กรณีที่แยกห้องนอนอ่ะมันอาจจะมีนะมีหลายคนเลยเพราะว่า หนึ่งเสียงกลค่ะเสียงกลเสียง แบบเนาะ คือคนเราอายุมากขึ้นแล้วยิ่งผู้ชายตัวใหญ่ๆนะเขาจะนอนกรนนะคะ ผู้หญิงก็กรนนะไม่ใช่เฉพาะผู้ชายค่ะ ผู้หญิงก็นอนกรนค่ะ ก็คือทางออกที่ดีคือแยกห้องนอนนะคือแยกห้องนอน ก็มันมีอยู่ช่วงหนึ่งนะคะ ช่วงหนึ่งที่ความรู้สึกการแยกห้องนอนกันอยู่นะ เขาบอกว่าโบราณเขาบอกว่ามันเป็นสิ่งที่อันตรายนะไม่ดีนะคะ เป็นสิ่งที่อันตรายอันตรายไหมคือเมื่อ 4 ปีที่แล้วค่ะเมื่อ 3 ปีที่แล้วค่ะลี คือปรับปรุงห้องน้ำใหม่ก็คือห้องน้ำชั้นบนนะคะ ข้างล่างมันก็จะมีห้องนอนอยู่ห้องหนึ่งข้างบนมันจะมีห้องนอนสองห้อง ก็ ลีทำห้องน้ำใหม่ค่ะ แล้วคราวนี้ ปกติห้องนอนลีจะอยู่ชั้นบนนะคะ ตรงนู้นค่ะ อยู่ห้องนอนสองห้อง แล้วก็ข้างนอนห้องนอนข้างล่างหนึ่งห้อง แล้วคราวนี้ เขามา ทำห้องน้ำให้ใหม่ เขาใช้เวลาประมาณเดือนครึ่งก็คือ 6 สัปดาห์นะคะ 6 สัปดาห์ แฟนลีที่ลีต้องแยกกับแฟนนอนนะคะ เกือบ 2 เดือนนะคะลีไปนอนอยู่ชั้นล่าง เพราะว่า งานของแฟนลีอ่ะแฟนลีจะทำงานจันทร์ถึงศุกร์แล้วก็หยุดเสาร์อาทิตย์ก็คือเข้าเช้าเลิก3 โมงอะไรเงี้ยแต่ของลีอ่ะลีทำงานเป็นกะ บางกะเนี่ยบางที กลางอาทิตย์เนี่ยลีก็จะหยุดกลางอาทิตย์ แล้วบางครั้งลีเข้าบ่ายอย่างเงี้ยเข้าบ่าย 3ลีก็อยากจะนอนตื่นสายเนาะแล้วช่างที่เขามาทำเขาจะเริ่ม7 โมงเช้า7 โมงครึ่ง7 โมงครึ่งเนี่ยเขาก็มาแล้ว ลีก็เลยต้องนอนข้างล่างค่ะเพราะว่าถ้าลีอยากนอนตื่นสายเนี่ยลีถ้าลีหยุดนะหรือเข้าบ่ายเนี่ยลีจะไม่ตื่นก่อน7 โมงเช้าก่อนช่างมาลีจะนอนยาวเลยลีก็เลยต้องไปนอนชั้นล่างแยกกับสามีอยู่แล้วข้างล่างมันก็จะมีห้องน้ำในตัวเนาะห้องน้ำข้างล่างด้วยลีก็จะอยู่แต่ชั้นล่างเวลาช่างทำงานอยู่ข้างบน มันก็จะมีช่างแบบผู้ชายเนาะสามสี่คนอะไรเงี้ยอยู่ชั้นบนลีก็จะอยู่ชั้นล่างกับน้องหมา ก็แยกห้องนอนค่ะตอนนั้น6 อาทิตย์เกือบ2 เดือนค่ะแยกห้องนอนความรู้สึกตอนนั้นเหรอมันเป็นการ <laughs> คือเขาบอกว่า คือแฟนลีก็ไม่ค่อยจะ enjoy นะเพราะว่า คือ ฝรั่งเนาะเราก็ไม่รู้ธรรมเนียมเขาหรืออะไรเงี้ยแต่ว่าคนไทยอ่ะคนโบราณเขาบอกว่าอย่าแยกห้องนอนกันอยู่ เพราะว่ามันไม่ดียิ่งเรายังอายุน้อยๆเนาะแต่ว่าลีก็เนาะจะ50แล้วก็ไม่น้อยแล้วค่ะ ก็ปกติที่เมืองไทยอ่ะหลายครอบครัวนะลีคิดว่าเขาคงแยกห้องนอนอยู่สำหรับผัวเมียเนาะแยกห้องนอนกันก็เป็นเรื่องปกติมั้ง แต่คือคนโบราณบอกว่าถ้าปกติอ่ะอย่าแยกห้องนอนบางครั้งลีก็หนีแฟนมานอนที่โซฟานะคะเพราะว่าบางครั้งลีเข้างานกะบ่ายเงี้ยเลิก4 ทุ่มพอวันรุ่งขึ้นเนี่ยลีต้องไปทำงาน7 โมงเช้าเนี่ยมันเป็นอะไรที่แบบหลับยากค่ะเวลาเลิกงานมาเลิกงาน4 ทุ่มกลับถึงบ้านก็4 ทุ่มกว่า อาบน้ำอาบท่าเสร็จก็นอนเกือบเที่ยงคืนแล้วพอเราก็ต้องตื่นตี 5ตี 5 6 โมงเพื่อจะเข้างานวันรุ่งขึ้น7 โมงเช้าอะไรเงี้ย มันทำให้เราหลับยากแล้วยิ่งเข้าไปนอนกับแฟนเนี่ย แฟนลีกลนะวิ่งเขานอนเขาเป็นคนตัวไม่อ้วนนะแฟนลีผอมนะ แต่ว่าเวลาเขานอนหงายอ่ะเขาก็จะนอนกลนหายใจแบบแล้วยิ่งทำให้เรานอนไม่หลับเนาะลีก็จะมานอนกับน้องหมา <laughs> ในห้องนั่งเล่นนะโซฟาตัวเนี้ยค่ะลีก็จะแยกมานอนนะลีก็บอกเขาอธิบายเนาะว่าฉันนอนไม่หลับ แต่ก็ลีจะไม่ทำบ่อยนะวันไหนที่ลีหยุดหรือเข้าบ่ายเนี่ยก็ไม่มีปัญหานะคะลีก็ทนฟังเสียงกลไปนะคะ แต่ถ้าวันไหนที่ลีต้องเข้าเช้านะลีนอนไม่หลับลีก็จะ ขนคือ ลีก็จะขนผ้าห่ม หมอนมานอนที่โซฟาเลยจริงๆห้องนอนข้างล่างก็มีนะแต่ลี อยากนอนโซฟามากกว่าอยู่ชั้นบนชั้นล่าง ไม่ค่อยอยากไปอยู่นะเพราะว่ามันเงียบ <laughs> มันเงียบค่ะ ก็ค่ะทุกคนลีมานั่งคุยทักทายเนาะแล้วก็ให้มาชมบรรยากาศสวยๆเนาะก็ขอบคุณนะคะทุกคนขอบคุณที่รับชมแล้วก็ติดตามกันแล้วก็เดี๋ยวมาเจอกับลีคลิปหน้าค่ะต้องไปแล้วค่ะ